ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่578ขยะจริงๆคนต่อไป เสียงของมู่เฉินดังขึ้นทั่วบริเวณก็เงียบกริบมีแต่เสียงเจ็บปวดของเฉียนไห่เท่านั้นที่ยังคงดังอยู่ ทุกสายตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง มองไปยังภาพเงาอ่อนเยาว์นั้น ไม่มีใครคิดหรอกว่ามู่เฉินจะจัดการกับเฉียนไห่ได้ง่ายดายเพียงนี้ นั่นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนนะแม้จะอยู่ในขั้นหลิงแต่ก็สามารถเป็นราชันที่ใดก็ได้ในมหาพันภพ แต่ตอนนี้กลับแพ้หลังจากโดนโจมตีเพียงกระบวนท่าเดียว พ่ายแพ้ยับเยินนั่นคือจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนนะหลายคนต่างพูดคำเดียวกันเป็นไปได้ยังไงเฉียนมั่วมั่วซินเขียนคำว่าตกใจอยู่บนหน้า พวกเขาต้องการดูมู่เฉินทำตัวโง่ๆแต่พริบตาเดียวคนที่โง่กลับกลายเป็นพวกเขา สมาชิกตระกูลเฉียนและมั่วต่างมีอาการตกใจ พวกเขาแต่ละคนกลืนน้ำลายและเกิดความกลัวต่อมู่เฉินส่วนสมาชิกตระกูลชิงนั้นต่างเหงื่อไหลไข่ย้อยใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อน่ากลัวเหลือเกิน ชิงหลิงเองเนี่ยจ้องมองภาพนั้นนางรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงมาก เมื่อเทียบกับชายคนนี้เหล่าบรรดาคนที่บอกว่าเป็นอัจฉริยะของเผ่าฟู่ถูเทียบไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเปลวไฟนั้นไม่ธรรมดาจริงๆชิงเทียนเองก็ตกใจตัวเขาเป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเสียน ดังนั้นจึงบอกได้ว่าเปลวไฟสีม่วงคือสาเหตุที่ทำให้เฉียนไห่สูญเสียพลัง สมแล้วที่เป็นบุตรชายของท่านหญิงจิ้งแท้จริงชิงหยุนถอนหายใจเขารู้สึกว่ามู่เฉินช่างบ้าบิ่นแต่ดูตอนนี้อีกฝ่ายเนี่ยจะทำได้จริงแล้ว กำปั้นของชิงเฉียนก็คลายออกพร้อมกับความโล่งใจ แต่ไม่นานสายตานางเปลี่ยนเป็นกังวลนางรู้ว่านี่เป็นเพียงยกแรกในบรรดาผู้อาวุโสทั้ง7ของตระกูลเฉียนมู่เฉินต้องเจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ความเงียบของสวรรค์และโลกอยู่เป็นเวลานานก่อนเสียงพูดคุยจะดังหลายคนมองเปลวไฟที่อยู่บนร่างของเฉียนไห่ด้วยความหวาดกลัว กระทั่งจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นหลิงระยะต้นก็ต้านไม่ได้แสดงเห็นว่าเปลวไฟสีม่วงน่ากลัวเพียงใดเมื่อฟู่ทูเฉียนมองฉากนี้คิ้วเขาก็ขมวด มือร่องหนเคลื่อนลงไปดึงเปลวเพลิงนั้นออกจากร่างเฉียนไห่และก่อตัวกลายเป็นหลุมดำดักจับเปลวเพลิงเอาไว้ คลื่นหลิงของฟู่ทูเฉียนมีความสามารถในการปิดผนึก ทำให้แม้แต่เพลิงม่วงกลืนวิญญาณของมู่เฉินก็ไม่สามารถกลืนกินได้ เพลิงจึงค่อยๆหายไป ฉากนี้ทำให้หลายคนเนี่ยจ้องมองอย่างจริงจัง แม้แต่ฟู่ทูเฉียนยังต้องใช้เวลาพอสมควรเพื่อดับเปลวเพลิงสิ่งนี้แสดงเห็นว่าเป็นปัญหาเพียงใดเมื่อเปลวเพลิงสลายไป ร่างของเฉียนไห่ก็เผยออกมา ทั่วร่างดำเกรียมแม้แต่เนื้อยังละลายเผยเห็นกระดูกขณะสภาพเฉียนไห่ดูไม่จืดเขาได้รับบาดเจ็บหนัก ต้องรู้ว่าหลังจากจอมยุทธก้าวเข้าสู่ระดับเทียนจื้อจุนร่างกายผู้ฝึกจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังหลิงที่น่ากลัวแต่ถึงอย่างนั้นเฉียนไห่ยังถูกทำให้อยู่ในสภาพเช่นนี้โดยเปลวเพลิงไอ้หนูแกนี่เหี้ยมจริงๆใบหน้าเฉียงกวางเขียวค้ำการกระทำมู่เฉินทำให้ตระกูลเฉียนถูกตบหน้าทีเดียวก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันนักเลยในเมื่อผู้อาวุโสเฉียนไห่ใช้ทักษะหลิงไม่เส้นถงข้าก็แค่ให้กลับคืนเท่านั้น นั่นคือทักษะหลิงไม่เส้นถงแต่ดูจากพลังต้องถึงขั้นเส้นแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าคือ7หรือ8ที่ประจรกันแน่หลายคนเริ่มเกิดข้อสงสัยในเส้นหลิงของมู่เฉินขึ้นมาเฉียนกวางมองมู่เฉินด้วยสายตามืดขรึมและเขาพูดอีกทีหนึ่งว่าเฉียนเฟิงต่อไปตาเจ้าอย่าสัมผัสกับร่างมัน สายตาเฉียนกวางแหลมคมเขาบอกได้เลยว่าแม้เปลวเพลิงสีม่วงมู่เฉินจะน่ากลัวแต่ไม่ได้รวดเร็วและสามารถหลีกเลี่ยงได้ เฉียงเฟิงก็พยักหน้าเขาไม่ได้ประเมินมู่เฉินต่ำต่อไปแล้วเขามองอีกฝ่ายอยู่ระดับเดียวกัน งั้นข้าขอลิ้มรสพลังเจ้าหน่อย มู่เฉินก็ยิ้มพุ่งไปยังแท่นของเฉียนเฟิงชายคนนี้เป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นหลิงระยะกลางและเป็นคนต่อไปที่เขาต้องจัดการเมื่อเฉียนเฟิงเห็นมู่เฉินถึงกับไม่พูดอะไรแต่ว่าตาประทับด้วยมือเดียวเขาปลดปล่อยพลังกายขึ้นมาทันใดนั้นรัศมีก็ระเบิดร่างเวสสวรรค์ขนาดมหึมาปรากฏขึ้นเรียนรู้จากความผิดพลาดของเฉียนไห่เฉียนเฟิงก็นำเรื่องเวสสวรรค์ออกมาเขาจึงไม่ต้องกลัวแม้จะปะทะกัน เฉียนเฟิงมีขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นหลิงระยะกลางซึ่งเป็นระดับที่แข็งแกร่งกว่าเฉียนไห่เมื่อร่างเวสสวรรค์สะท้อนอยู่ในดวงตามู่เฉินก็เรียกรอยยิ้มเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อตระกูลเฉียนและมั่วเขาจึงไม่มีความตั้งใจจะรักษาหน้าอีกฝ่าย ในเมื่ออีกฝ่ายคิดสู้เขาก็จะดึงพลังทั้งหมดออกมาและเหยียบตระกูลเฉียนให้จมดินขณะเดียวกันก็ระบายความอัดอั้นที่มีตลอด20 ปีมู่เฉินเข้ามาเลยให้ข้าดูซิว่าแกจะทำอะไรได้บ้าง โดยการป้องกันของร่างเวสสวรรค์เฉียนเฟิงมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น มู่เฉินเงยหน้าขึ้นและมองเฉียนเฟิงแกคิดว่าร่างเวสสวรรค์นั้นสามารถป้องกันได้จริงหรือ สายตาเฉียนเฟิงเปลี่ยนไปอวดดีแกก็ลองดูสิฮึทว่าก่อนที่เขาจะพูดจบท่าทีเปลี่ยนไปเขาเงยหน้าบนท้องฟ้าเห็นเจดีย์ขนาดใหญ่ปรากฏนั่นมันเจดีย์พุทธะ เมื่อเจดีย์ผลึกใสปรากฏก็เกิดความปั่นป่วนในเผ่าฟู่ถูพวกเขารู้ว่ามีเพียงผู้ที่ได้รับการฝึกวิชามหาเจดีย์โบราณสามารถสร้างเจดีย์พุทธะได้ และมีเพียงสายเลือดบริสุทธิ์ที่จะได้ครอบครองเจดีย์พุทธะ แม้แต่ในบรรดาจอมยุทธรุ่นใหม่ของเผ่าฟู่ถูก็มีเฉียนเฉียนลั่วที่สามารถสร้างได้แต่เมื่อมองจากความกระจ่างใสเฉียนลั่วด้อยกว่ามู่เฉินหลายส่วนนักเจดีย์พุทธะบีบกดลงมาบดไปที่ร่างเวสสวรรค์ของเฉียนเฟิง เฉียนเฟิงนั้นก็มองก่อนจะคำรามพายุทอร์นาโดอมเขียวปรากฏขึ้นโจมตีเจดีย์พุทธะเพื่อขัดขวางเวลาเดียวกันพายุสีฟ้าอมเขียวนั้นกวาดออกไปจนเกิดประกายไฟทั่วเจดีย์ฮึแกคิดว่าจะปราบข้าด้วยเจดีย์พุทธะหรือไร้เดียงสาเกินไปแล้ว เฉียนเฟิงโล่งใจหลังหยุดเจดีย์พุทธะได้ ทว่าใบหน้ามู่เฉินกลับมีรอยยิ้มเมื่อได้ยินแบบนั้น ในเวลาเดียวกันเฉียนกวางรู้สึกได้ว่ามันมีอะไรผิดปกติระวังไอเด็กสารเลวนี่ฝึกฝนวิชาเจดีย์8ตูมแต่ก่อนเขาพูดจบ เจดีย์พุทธะก็สะท้านพร้อมแสงสีดำ8สาย แผ่ออกมาจากเจดีย์ก่อร่างเป็นร่างปีศาจ8ร่างเมื่อปีศาจปรากฏตัวพวกมันปลดปล่อยแรงกดดันที่น่ากลัวและเหยียดนิ้วชี้ไปยังร่างเวสสวรรค์ของเฉียนเฟิง ลำแสงที่น่ากลัวทั้ง8รวมตัวกันและพุ่งลงมาพายุทอร์นาโด10ลูกแตกสลายใบหน้าเฉียนเฟิงก็เปลี่ยนไปร่างกายเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วล้อมรวมกับร่างเวสสวรรค์แต่น่าเสียดายที่ดัชนีนั้นมีพลังทำลายล้างมากไม่มีทางเนี่ยสามารถหยุดได้พุ่งเข้าใส่ร่างเวสสวรรค์อย่างจังความปั่นป่วนที่น่ากลัวกระจายออกมาทุกคนตกใจเมื่อเห็นว่าลำแสงสีดำทะลุผ่านร่างเวสสวรรค์ฉีกมันออกเป็นชิ้นๆร่างเวสสวรรค์ก็ระเบิด คลื่นกระแทกพัดออกไป ทำให้ภูเขาที่อยู่ใกล้สั่นสะท้าน หากไม่ใช่การปกป้องของจอมยุทธจำนวนมากพื้นที่นี้ทั้งหมดคงจะยุบตัวไปถึงปากทางนรกแล้ว ทว่าไม่มีใครให้ความสนใจกับเรื่องนี้ สายตาพวกเขามองไปยังจุดกำเนิดของคลื่นกระแทก ร่างเวสสวรรค์แตกเป็นเสียงเงาร่างหนึ่งดิ่งพระสุธาลงมา ตัวมู่เฉินมองก่อนจะกระโจนออกไปฝ่าเท้าเหยียบลงบนดินพวกเขาเหมือนอุกาบาตสองลูกตกลงสู่แท่น ทั้งแท่นก็พังทลาย มู่เฉินเหยียบกลางอกเฉียนเฟิงที่ยุบพร้อมกับเลือดไหลแม้แต่คลื่นหลิงยังลดลงสะท้อนให้เห็นถึงอาการบาดเจ็บของเขาทันใดนั้นทุกคนก็สูดหายใจกระบวนท่าเดียวอีกแล้วแค่กระบวนท่าเดียวเขาเอาชนะเฉียนเฟิงที่เป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นหลิงระยะกลางได้ มู่เฉินคนนี้น่ากลัวเกินไปแล้ว นั่นคือวิชาเจดีย์8องค์ มีเพียงผู้อาวุโสของเผ่าฟู่ถูที่มีใบหน้าเปลี่ยนไปเมื่อพวกเขาจดจำได้ว่ามู่เฉินใช้หนึ่งในวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดในตำนาน36กระบวนท่าที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของเผ่าฟู่ถูวิชาเจดีย์8องค์ ตัวมู่เฉินก็ยกเท้าออกโดยไม่สนใจภายใต้สายตานั้นเขาทะยานขึ้นไปยังอีกแท่น และเงยหน้ามองไปยังอีกฝ่าย นี่ก็คือเหยกวางที่เคยพบกันมาก่อน นอกจากนี้ยังเป็นคนที่ยุยงให้เฉียนเทียนมาจัดการเขา ทว่าขณะนี้เหยกวางกำลังมองมายังเขาด้วยความหวาดกลัวชัดว่านึกไม่ถึงเมื่อ2 ปีก่อนมู่เฉินเป็นเพียงจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็ม กลับมาพร้อมกับความน่ากลัวขนาดนี้ สายตามู่เฉินมองเหยกวางแต่ไม่ได้เจตนาอยากฆ่า ตอนนั้นในแดนเซิ่งหยวนชายผู้นี้ใช้ประโยชน์จากขุมพลังกลั่นแกล้งเขาตอนนี้ก็ถึงเวลาพวกเขาต้องชำระหนี้แค้น ถึงตาแกแล้ววันนี้มาชำระหนี้เก่าและใหม่ไปพร้อมกันเลยขณะมู่เฉินนั้นปรากฏตัวบนแท่นของเหยกวางทุกคนยังคงนิ่งด้วยการตกตะลึง ความเงียบกินเวลาอยู่นานก่อนจะมีคนพูดว่านั่นคือวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดในตำนาน36กระบวนท่าวิชาเจดีย์8องค์ใช่ไหม จอมยุทธความหน้าต่างๆล้วนมีประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาพวกเขาจึงเริ่มจดจำวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดในตำนานที่มู่เฉินใช้ได้ความสามารถในการทำลายล้างของแสงสีดำนั้นทำให้จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนหลายคนรู้สึกกลัวด้วยพลังนี้จะมีอะไรอีกนอกเหนือจากเป็นหนึ่งในวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดในตำนาน36กระบวนท่าไม่คิดว่าเขาจะฝึกสำเร็จได้จริงๆ ผู้อาวุโสเผ่าฟู่ถูพูดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มาจากตระกูลเฉียนและมั่วพากันดวงตาแดงก่ำแววตาแต่ละคนมีความต้องการจะฉกมาเป็นของตน ในฐานะจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนพวกเขารู้ว่าหนึ่งในวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดในตำนานนั้นหมายถึงอะไร หากพวกเขาได้ครอบครองพวกเขาจะอยู่ยงคงกระพันท่ามกลางจอมยุทธระดับเดียวกันลองคิดดูสิว่ามีจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนกี่คนในมหาพันภพทว่าวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดในตำนานนั้น มีเพียงแค่36กระบวนท่าแสดงเห็นว่ามันมีค่าเพียงใด แม้เผ่าฟู่ถูจะมีรากฐานอย่างลึกพวกเขาก็ไม่มีทักษะอะไรที่เทียบเคียงได้กับวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดในตำนาน36กระบวนท่าได้เลย ฉิงสวงถึงกับเอามือปิดปาก นางจ้องมองด้วยอารมณ์หลากหลาย นางไม่สามารถรักษาความเยือกเย็นได้แล้ว ตอนแรกพวกนางคิดว่าตระกูลชิงคงสิ้นท่าแต่ใครจะคิดมู่เฉินปรากฏตัวและพลิกสถานการณ์ทุกอย่าง มู่เฉินสู้ๆนะชิงซวงพูดขึ้นหลิงเซียงตบบ่าทำให้รู้สึกเก้อเขินเนี่ยและสงบลง พี่ใหญ่หลิงซีมู่เฉินชนะไหมชิงซวงถามขึ้น นางรู้ดีว่าแม้มู่เฉินจะชนะ แต่คู่ต่อสู้ของเขาก็แข็งแกร่งอย่างมากหลิงซีก็ยิ้มไม่ต้องกังวลในเมื่อมู่เฉินเลือกจะออกโรงนั่นหมายความว่าเขามั่นใจเรารอดูเหตุการณ์ทั้งหมดเท่านั้น ชิงซวงก็พยักหน้า มองร่างที่ยืนอยู่บนนั้นหลินจิ้งก็ตบมือมู่เฉินชนะได้เยี่ยมจริงๆมู่เฉินไม่มีความคิดหยั่งเชิงระหว่างการประลองสองยก เขาดึงพลังทั้งหมดออกมายอมเสี่ยงแม้กระทั่งเปิดเผยไพ่ตายนี่ทำให้เขาประสบความสำเร็จอันรุ่งโรจน์เขาชนะอย่างสง่างามด้วยสองกระบวนท่าทำให้เลือดในกายทุกคนลุกเป็นไฟ เสี่ยวเสี่ยวเองก็ชื่นชมไม่ต่างกัน ดูเหมือนมู่เฉินจะไม่พอใจกับเผ่าฟู่ถูนะเนี่ย เหยาเฉินเองหัวเราะเบาๆเขาบอกได้เลยว่ามู่เฉินทำอย่างนั้นแบบตั้งใจ การเดินทางมาเยือนที่นี่ เพื่อระบายความโกรธฝังแน่นที่อยู่ในใจกว่า 20 ปี เพราะบิดามารดาต้องแยกจากกัน โดยบิดาต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ส่วนมารดาถูกคุมขัง ดังนั้น เขาต้องเอาชนะเท่านั้น ซึ่งนั่นหมายความว่าตระกูลเฉียนต้องอับอายขายขี้หน้า แต่การต่อสู้ประเภทนี้ต้องมีความมั่นใจเต็มที่ หากทั้งสองฝ่ายมีพลังเท่ากัน การเปิดเผยไพ่ตายก่อนจะทำให้เสียผลประโยชน์ รินเตี้ยวเองเนี่ยพยักหน้า แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เผยความชื่นชม ในเมื่อมู่เฉินเลือกจะต่อสู้แบบนี้ หมายความว่ามีความมั่นใจ สิ่งนี้มันคล้ายคลึงกับหลินตงมาก ใบหน้าเหยกวางก็เปลี่ยนเป็นน่ากลัว เมื่อมองชายหนุ่มที่เดินเข้ามา เกิดความกลัวลึกๆ ไม่ว่าด้วยเพลิงสีม่วงหรือวิชาเจดีย์8องค์ ก็ทำให้เหยกวางรู้สึกขนลุก แม้ว่าขุมพลังเขาจะเหนือกว่าเฉียนไห่และเฉียนเฟิง แต่ถึงจะอยู่ในขั้นหลิงระยะปลาย เขาก็ไม่มั่นใจจะสู้กับมู่เฉินได้ ให้ตายเถิดไอเวรนี่ทำไมทรงพลังได้แบบนี้ เหยกวางสาปแช่งในใจ เขาไม่ได้เสียใจที่ยั่วยุมู่เฉินในอดีต แต่รู้สึกเสียใจที่ไม่เด็ดขาด และฆ่ามู่เฉินในตอนที่มีโอกาส ต่อให้จะไม่ได้ฆ่ามู่เฉิน แต่อย่างน้อยก็ควรให้พิการได้ โดยวิธีเหล่านี้เขาจะได้ไม่ต้องมาเจอกับความทุกข์ยากแบบวันนี้ แกกำลังคิดอะไรอยู่ อยากฆ่าข้าตอนนั้นใช่ไหมล่ะ มู่เฉินรู้ความคิด เหยกวางก็ตัวสั่น แม้มู่เฉินจะยิ้ม แต่เขาสัมผัสได้ถึงเจตนาข้า ทว่ายังไงเขาก็เป็นผู้อาวุโสเผ่าฟู่ถูที่มีตำแหน่งสูง ไม่ช้าเขาก็สงบตัว มู่เฉินอย่าได้ใจนะ เป็นการดีสำหรับชายหนุ่มที่มีความทะเยอทะยาน แต่ความทะเยอทะยานที่เร่งเกินไปจะสะดุดได้นะ ถ้าตระกูลเฉียนมีความสามารถเพียงพอ ก็พิสูจน์ให้เห็นสิ แก เหยกวางเนี่ยหัวร้อนขึ้นมาด้วยความโกรธ แต่ยังหวาดกลัวอยู่ ไงไม่สู้หรือ มู่เฉินพยายามท้าทายอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าเจ้าไม่โจมตี งั้นข้าเริ่มแล้วนะ เหยกวางกัดฟัน ทว่าเมื่อเขากำลังจะหมุนเวียนขึ้นหลิง เสียงหนึ่งดัง เหยกวาง ใช้ทักษะลับซะ แม้จะไม่สามารถชนะได้ แต่อย่างน้อยทำให้เขาหมดกำลังใจ จะมีคนจัดการเขาภายหลังเอง เมื่อเหยกวางได้ยิน สายตาเขามีความลังเล ทักษะลับหรือ เขารู้ว่าตัวเองต้องอ่อนแอลงกว่าครึ่งปีแน่ ถ้าใช้ แต่เขารู้ถึงความตั้งใจเฉียนกวางเช่นกัน ตอนนี้ตัวมู่เฉินก็เหิมเกิมเกินไป แม้ในท้ายสุดจะไม่ได้รับชัยชนะ4ครั้ง แต่เพียงพอแล้วทำให้ตระกูลเฉียนอับอาย ท่ามกลางผู้คนมากมาย ตระกูลเฉียนต้องอับอายจากตัวกาลากินี เหยกวางไม่ยอมมู่เฉินได้รับชัยชนะแน่ เขาต้องขัดขวางมู่เฉินไม่ให้จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเสียนจัดการเขาอย่างง่ายดาย ได้เมื่อเหยกวางกัดฟันเขาก็รู้ตนไม่มั่นใจในการเผชิญหน้าแล้วทำไมต้องเสี่ยงไอ้เด็กเหลือของข้าจะแสดงความหมายของการถูกตัดขาดเอง เหยกวางยิ้มเยาะเย้ยจากนั้นเขาก็พูดว่ามู่เฉินอย่าได้ใจนักลองรับหนึ่งกระบวนท่าข้ามั่ง พูดจบแสงนับไม่ถ้วนก็ถักทอเบื้องหลังเหยกวางร่างเวสสวรรค์ก็ปรากฏพร้อมปลดปล่อยพายุ เมื่อร่างนั้นปรากฏ เหยกวางก็หายใจเข้าลึกก็จะสร้างตาประทับแปลกประหลาดในเวลาเดียวกันร่างเวสสวรรค์ที่อยู่เบื้องหลังก็สร้างตาประทับ เมื่อชิงเทียนชิงเฉียนและชิงหยุนเห็นสิ่งนั้นเขาพูดว่าไร้ยางอายมันคิดใช้ทักษะลับเหยกวางก็ยิ้มในเมื่อแกบีบข้าดังนั้นอย่าโทษว่าข้าโหดเหี้ยม เสียงพูดดังขึ้น ท้องของร่างเวสสวรรค์ก็บวมขึ้นอึดใจเขาอ้าปากและพ่นลมหายใจ ดวงดาวก็ออกมาจากปากของร่างเวสสวรรค์ในการเคลื่อนไหวราวกับว่าสามารถทำลายทุกอย่างได้เมื่อดวงดาวพรั่งพรูออกมาร่างเหยกวางก็แห้ง ร่างเวสสวรรค์จางลงพวกเขาเทพลังทั้งหมดลงไปในดวงดาวนับไม่ถ้วนเมื่อเราจอมยุทธเห็นแบบนี้ใบหน้าก็เปลี่ยนเหยกวางบ้าไปแล้วเขาคิดจะสลายร่างเวสสวรรค์ ร่างเวสสวรรค์เป็นหนึ่งในทักษะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งสุดของจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนถ้าสลายต้องใช้เวลาและพลังงานมากในการสร้างใหม่ นอกจากนี้ยังมีผลกระทบดังนั้นจึงไม่มีใครใช้วิธีนี้มันเป็นการทำร้ายตัวเองในทางปฏิบัติก่อนจะทำร้ายศัตรูซึ่งเหมือนกับการฆ่าตัวตาย ดวงดาวก็ส่งเสียงล้อมรอบมู่เฉินพลังนี้สามารถทำลายดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้ ผู้คนก็มีใบหน้ากังวล มู่เฉินยโสเกินไปเป็นเหตุว่าทำไมเหยกวางถึงยอมทำแบบนี้เพื่อรักษาหน้าตระกูลเฉียนเหยกวางเหี้ยมจริงๆตอนนี้มู่เฉินมีปัญหาเข้าแล้วโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ